สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อครับ ก็วันนี้เรามีคอนเซปต์ของการรีวิวมีดเราก็คือเป็นมีดที่ถูกลืมครับคุณผู้ชม คือเอาตรงๆเนี่ยผมแทบจะลืมไปแล้วนะครับว่ามีดรายการนี้รุ่นนี้เนี่ย มีอยู่ที่ร้านผมด้วยเหรอนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายเล่มที่น่าสนใจเนาะเดี๋ยววันนี้จะค่อยๆรีวิวให้รับชมกันแล้วกันนะครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมขออนุญาตเปิดด้วยงานชิ้นแรกกันแล้วกันนะครับ ในวันนี้ก็จัดอยู่ในประเภทงานเหล็กลายนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมก็เคยนำเข้ามา เป็นที่นิยมแล้วก็ค่อนข้างฮอตฮิตอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยดีไซน์แล้วก็รูปลักษณ์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีซองมาให้แบบนี้ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะครับผมซึ่งลักษณะของงานแบรนด์ตัวนี้เนี่ยมักจะเห็นกันในงานของรัสเซียซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็อยากจะให้เห็นในมิติของงานที่เป็นงาน craft หรือว่างานแบบทำประเภท handmade อะเนาะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ handmade ที่เกรดสูงมากนักนะครับ แต่ว่าด้วยตัวนี้เนี่ย มันยังคงมีมาตรฐานของมีดเนี่ยที่ค่อนข้างสูงกว่าในรุ่นอื่นๆนะครับ ก็เลยอยากจะพูดถึงให้ฟังกันสักหน่อย ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวไม้เนี่ยบริเวณด้ามนะครับ จะเป็นด้ามที่เป็นไม้ แบบไม้แท้ไม่ใช่พลาสติกนะครับผมแล้วก็ลวดลายของตัวเนื้อไม้เนี่ยค่อนข้างมีระเบียบอยู่พอสมควร ซึ่งมันก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับลวดลายไม้เนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ มีคลิปเหน็บไว้ให้ถึงแม้จะมีซองก็ตามแต่นะด้วยความที่เพื่อความสะดวกบางคนไม่ชอบพกแบบซอง ก็จัดแค่ตัวมีดเพียวๆได้เลยครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัวรองเอาไว้นะเป็นแกนสีส้ม ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีอย่างก็คือ body แข็งมาก แข็งเลยล่ะครับ เวลาจับเนี่ยไม่มีการยุบไม่มีการยวบ แกนกลางค่อนข้างแข็ง space ช่องว่างให้มาดีมาก นะครับ แถมที่สำคัญก็คือตัวใบมีดเป็น เหล็กลายนะครับ หรือว่าเป็นการทำลายขึ้นมา มีความสวยงามแล้วก็ดูมีมิตินะครับ ในการใช้งานเล่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยองศาของความคมเนี่ยยังใช้เครื่องเปิดนะครับคุณผู้ชม นวัตกรรมต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ทันสมัยมากนักในยุคนั้น แต่ตัวนี้มันจะมีความแข็งแกร่งที่ค่อนข้างน่าประทับใจเนาะความยาวตลอดทั้งชิ้นงานเนี่ยคิดว่าน่าจะมีประมาณสักแปดนิ้วครึ่งเห็นจะได้ นะครับโอ้ได้แปดนิ้วฮะ ใบมีดอย่างเดียวนะสามนิ้วครึ่งครับผม ตัวสัน จะอยู่ราวๆประมาณสาม ถึงเกือบเกือบสี่มิลนะครับ สามมิลเกือบสี่มิลเนาะแกนกลางนะเป็น วี จี สิบ นะอ่ะลองดูใกล้ๆกันหน่อยดีกว่าครับใบมีดนะค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว นี่ ขณะที่เปิดออกมาเนี่ยลองเขย่าดูแล้วนะครับจุดต่อรอยต่อต่างๆเนี่ยไม่มีการหลวมไม่มีการยวบเลยเนาะนะครับแถมที่สำคัญก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักที่ไม่ถึงกับเบาโหวงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับตึงเปี้ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นในการพกพาเนี่ยจับได้สะดวกเลยครับ พกพาได้ง่ายระบบล็อกเป็นแบบ liner lock ครับมีก้านค้ำให้พอเอามือมาลองไว้บริเวณด้านหลังเนี่ยจะพบว่าองศาเอ่ยรูปแบบเอ่ยการออกแบบมีดเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีจับแล้วมันค่อนข้างหนึบนะครับ ปกติเนี่ยเล่มนี้เนี่ยเราจบกันราคาที่ ตัวเก้าร้อยห้าสิบนะครับเนาะ เดี๋ยวรีโปรโมชั่นพิเศษเลยกันนะครับเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยอยู่กับผมมาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ไปใช้งานกันนะครับเดี๋ยวผมว่าลองคมก่อนสักหน่อยดีกว่านะก็ถ้าจะดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองคมให้เดี๋ยวจัดราคาพิเศษให้นะครับผมสำหรับรายการนี้เนาะน่าจะขาดทุนแล้วแหละคงจะเอากำไรไม่ไหวแล้วเพราะอยู่นานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม นี่คือความคมนะครับนี่นะ ให้ดูกันชัดๆนะครับ นะ ปกติเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบนะครับฟรีค่าจัดส่งวันนี้ผมจัดให้แบบขาดทุนเลยนะครับเนาะ เข้าเนื้อเลยอยู่ที่ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทครับนะน่าจะมีให้บริการแค่เล่มนี้เล่มเดียวแล้วแหละนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อได้นั่นเองนะครับไปพร้อมกับซองแบบนี้เลยนะชำระที่ปลายทางได้ครับผมอ่ะ โอเค แล้วก็ อีกเล่มหนึ่งครับเป็นโค้ดโมเดลเก้าสองสองศูนย์นะเมื่อกี้เก้าสองห้านะเป็นโมเดลที่ใหม่กว่าตัวเก้าสองศูนย์ก็จะมีความเป็นโบราณที่มากกว่านั่นเองนะครับผมตัวซองเนี่ยก็ยังคงทำลวดลายปั๊มมาได้อย่างสวยงามเลยนะครับเนี่ยนะลายปั๊มเนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว แกะออกมาปั๊บ อ่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับ นี่ ทรงดีไซน์เนี่ยมันลักษณะเหมือนมีดโกนหนวดของช่างตัดผมในสมัยก่อนครับ แต่ว่าความเจ๋งของรุ่นนี้ก็คือระบบ ball bearing หรือว่าระบบลูกปืนเนี่ย มัน flow มันคล่องมากๆนะครับอ่ะลองดูครับผมหมับเข้าให้ นี่เป็นไงครับตัวเนื้อไม้ชัดๆนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นคลิปเหน็บแบบทึบนะครับแต่ว่าทรงโค้งเนาะก็จะมีความยืดหยุ่นที่มากกว่านั่นเองนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยมีระบบ flipper ไว้ให้ มาพร้อมกับตัวระบบที่เป็น ball bearing ที่ค่อนข้าง flow เนี่ยมันก็เลยทำให้การใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างสะดวกครับอลองดู จบเลยครับแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวระบบ liner lock ที่เป็นก้านค้ำเนี่ย มันค้ำตรงแกนกลางเรียบร้อยปั๊บเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะงับลงมาครับมันไม่ไม่งับลงมาแน่นอนเพราะว่าก้านตัวนี้มันค้ำไว้แล้วแต่ว่าสำหรับผมนะข้อเสียเรื่องหนึ่งก็คือ ผมมักจะชอบมีดที่เวลาเปิดออกมาเนี่ยมันจะดังโป๊ะแล้วมันจะรู้สึกเพราะมากๆกังวาน มันรู้สึกแบบฮึกเหิมนะแต่ว่าอันนี้คือมันจะไม่ค่อยดังโป๊ะเท่าไหร่ นะครับมันจะแบบปึบอย่างเงี้ยแน่นๆ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ feel เท่าไหร่นะถ้าดังโป๊ะเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันดีดแรงมากนะครับ ใบมีดเนี่ยทำออกแบบมาดีไซน์เหมือนมีดโกนในสมัยก่อนเลยครับเหมือนมีดโกนหนวดเลยนะ นะใบทำเป็นลวดลายเป็นเหล็กลายเลยนะครับผมเนี่ยนะแล้วก็แกนกลางเนี่ย เป็นแกน วี จี สิบ นะครับผมตัวค้ำระบบต่างๆ สเปซเดี๋ยวผมจะลองบีบให้ดูนะครับ ผมออกแรงบีบแล้วมันจะไม่ยวบเลยนะนี่คือข้อดีนะครับผมนะรุ่นนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วตัวแกนค้ำต่างๆเนี่ย มันมีความยาวเนาะนะทำให้การจับเนี่ยมันกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับนะอ่ะลองดูซะหน่อย นะครับก็ ความคมเนี่ยถือว่าผ่านทุกเล่มแน่นอนนะครับ นะสามารถลงน้ำยาได้เนาะตัวนี้จบที่แปดร้อยห้าสิบเหมือนกันแล้วกันนะครับจากปกติเก้าร้อยห้าสิบนะครับประหยัดไปหนึ่งร้อยบาทครับซึ่งกำไรผมก็ไม่ได้แล้วนะตัวนี้ หากค่าส่งแล้วอาจจะเข้าเนื้อเล็กน้อยนะไม่ถึงกับมากนะครับซิบซิบเบาๆไม่ถึงกับซกนะ <laughs> ซิบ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  อ่ะโอเคครับผมก็สามารถจัดได้นะครับตอนนี้น่าจะมีให้บริการอยู่เล่มหรือสองเล่มนะครับตัวนี้ นะอ่ะโอเค ก็ยังมีอีกครับมีดที่อยู่กันมาก็สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่า เรา อ้าวเอ๊ะ เดี๋ยวนะผิดทางหรือเปล่า เราไม่ค่อยได้เอาขึ้นให้ดูกันสักเท่าไหร่เนาะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บอีกทีแล้วกัน เป็นงานที่หลงลืมไปแล้วว่ามีอยู่ครับก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัว เก้าร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับผม ก็เป็นโมเดลของ เอฟ บี ไอ คิว คิว ครับรหัสโมเดลคือ ศูนย์ศูนย์สี่ เนาะ ตัวนี้เป็นงาน handmade ครับตัว เก้าร้อยห้าสิบ เหมือนกันเหลือตัวเดียวแล้วผมก็เลยจะเอามารีราคาใหม่ให้มันน่าสนใจกว่าเดิมครับจบที่ แปดร้อยห้าสิบ เท่าตัวเมื่อสักครู่นี้แล้วกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทันสมัยเลยเมื่อสักครู่เป็นการ craft handmade ที่ทำให้มันดูแบบมีความคลาสสิกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวโมเดลทั้ง เก้าสองห้า แล้วก็ เก้าสองศูนย์ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นโมเดลที่ออกแบบมานานแล้วนะครับแต่ว่ามีดทำขึ้นมาใหม่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าใช้คอนเซปต์แบบ plan เดิมนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นงานแท้ของงาน เอฟ บี ไอ คิว คิว เนาะจากจีนครับ เป็นหนึ่งในสำนัก เอฟ บี ไอ คิว คิว ที่ผลิตมีดขึ้นมาแล้วเขาบอกว่ามาตรฐานของเขาเนี่ยเป็นที่ยอมรับของสากลว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับผมใบมีดนะเปิดคมแล้วแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จะมีความ slope มีองศามีดที่ใช้ได้เลยทีเดียวเนาะตัวด้ามจับเนี่ยเป็นไม้แท้ครับผมใบมีดออกสีเทาๆคมมาก คมแบบเลิศเลยฮะคมแบบเลิศเลย จี๊ดจ๊าดนะครับคมตัวนี้ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดนะครับเนี่ยนะเนี่ยอ่ะ ดูกันได้เลยครับผม แต่ว่าเรื่องของความเหมาะสมในการจับเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเนี่ย ถ้าพลาดพลั้งยังไงไปมันโดนคมได้เนาะซึ่งโดยส่วนตัวมองว่าเล่มนี้อาจจะต้องเป็นผู้ที่ใช้มีดเก่งๆนิดนึงนะถ้าเกิดว่าคนใช้ไม่เก่งเนี่ยอาจจะโดนที่คมมีดได้นะครับผมนะก็อันตรายอยู่พอสมควร นะครับ จากเก้าร้อยห้าสิบบาทผมคิดไปแปดร้อยห้าสิบพอแล้วกันวันนี้ถือว่ามาโลโลสินค้าเลยนะครับผมเพราะว่า ให้อยากให้คนที่ได้ใช้เนี่ยได้สัมผัสของแบบคุณภาพสูงๆจริงๆนะครับ อ่ะโอเคถัดไปอีกหนึ่งรายการเนาะ ก็ยังคงมีให้อยู่ครับในส่วนของตัว งานแบบแปลกๆอารมณ์ประมาณเหมือนพวกเสือซ่อนเล็บอะไรประมาณนั้น นะแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีของมีดเขาเนี่ย มันดันย้อนยุคไปนิดหนึ่ง มีความใช้ การ เอาทักษะการทำมีดสมัยก่อนมาประยุกต์ใช้กับสมัยใหม่แต่ว่าวัสดุเนี่ยมีความเป็นสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวฝักไม้เนี่ยเป็นไม้เนื้อเบาทำให้ตัวน้ำหนักในการจับเนี่ยมันเบามากๆนะครับ แล้วก็บริเวณตรงเรซิน ตรงนี้เนี่ยก็ทำลวดลายมาได้สวยงามเนาะแต่ว่าคาดด้วยทองเหลืองเลยก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยให้รายละเอียดที่ค่อนข้าง ลงทุนอยู่พอสมควรนะครับตรงท้าย ก็เป็นงานเรซินเก็บตกเหมือนกันนะครับเพราะถือไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ดูว่ามันเป็นมีดเลยครับผมมันดูเหมือนอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นไม้ที่แบบตกแต่งประดับประดาสวยงามนะครับพวกชนเผ่าต่างๆเนี่ยเขาเลยแบบพยายามพกเหน็บ ไว้กับเอวบ้างอะไรบ้างนะครับไว้ป้องกันตัวในสมัยก่อนนะครับเนาะทีนี้พอดึงออกมาปั๊บเนี่ยจะพบว่าเฮ้ยมันเป็นมีดที่ทรงสวยใช้ได้เลยนะ ตัวคมเนี่ยเปิดคมแล้วแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เห็นเป็นคราบๆนี่คือเป็นคราบของตัวฝักไม้นั่นเองนะครับ ติดแบบนี้เลยนะ นี่คือฝักไม้ติดแบบนี้เลยนะ แล้วมันคมมากด้วย อ่ะให้ดูกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคิดว่าเสียงคมเนี่ยมันน่าจะเพราะกว่าตัวของหลายๆรุ่นนี้นะครับเนี่ยนะ เนี่ย อ่ะลองดูเอาเองครับผม นะความคมนี่ใช้ได้นะยอดเยี่ยมเลยครับ เนี่ยอ่ะ ไม่ได้ตัดให้ขาดนะขี้เกียจเก็บ <laughs> นะอ่ะก็เล่มนี้จบที่เจ็ดร้อยบาทครับฟรีค่าจัดส่งมันเคย เหลืออยู่เล่มสองเล่มนี่แหละ ดีนะว่าเอามาน้อยนะผมน่าจะเอามาแค่ครึ่งโหลนะรุ่นนี้แล้วมันก็ทยอยไปเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันนี้มันน่าจะเหลืออยู่ สองสาม เล่มนะครับ ไปแค่ครึ่งทางเองเนาะด้วยความที่มันเป็นมีดเฉพาะทางด้วยครับก็เลยยากนิดนึงนะแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นก็ยังงงอยู่ว่า มันไม่มีคนรับไปได้ยังไงสำหรับตัวห้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งครับ Estima Ratio นะครับบางคนก็เรียกเป็นภาษาแบบ Estima Ratio นะครับ Knife ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมองว่าเฮ้ยมันสวยนี่นะ แล้วทำไมมันยังอยู่อ่ะ <laughs> ผมว่ามันสวยนะโดยส่วนตัวมองว่าตัวนี้สวยเลยแล้วน้ำหนักโคตรดีด้ามจับที่เป็น จี สิบ ด้วยองค์ประกอบดีมากๆไม่รู้ว่าทำไมถึงยังอยู่นะครับนะ ก็ ผมว่านะถ้าใครต้องการมีดไซส์ใหญ่ๆแล้วมันตอบโจทย์เรื่องของการใช้งานเนี่ย ตัวนี้น่าสนใจนะครับแถมราคาเบาด้วยนะแค่ห้าร้อยเท่านั้นเองครับเล่มนี้ พอเปิดออกมาปั๊บคุณผู้ชมลองดู สวยขนาดนี้ราคาแค่ห้าร้อยเนี่ยผมว่า น่าจับจ้องอยู่นะครับ เนี่ยนะ ด้ามจับเป็นสีเขียวครับแล้วก็บริเวณตรงหมุดเนี่ย ล้อมรอบไปด้วยหมุดสีส้มนะก็ถือว่าตัดกับตัวมีดแล้วทำให้ดูสวยใช้ได้เลยทีเดียวครับ ใบมีดก็มีโลโก้ของ Estima Radio ครับนะ ความยาวตลอดทั้งชิ้นงานเนี่ยพอรวมๆแล้วน่าจะอยู่ราวๆประมาณสักสิบกว่าเลยเห็นจะได้ นะโอ้สิบพอดีเป๊ะเลยฮะ สิบพอดีเป๊ะเลยครับสิบนิ้ว สันเป็นสัน slope ครับ เพราะว่าตัวสันจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมันควรจะสันหนามากเลยครับผมลองดูตรงแกนเนี่ย นะมันหนาประมาณนี้เลยแต่ว่าตรงด้านบนเนี่ยมัน slope ทำให้มันดูแบบมีมิติ นะให้สวยงามมากยิ่งขึ้นบริเวณสันที่ slope ลงไปเนี่ยก็มีโลโก้นะครับนะ นี่เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมวัสดุเป็น ดี ทู ด้วยนะ อ่ะก็ถ้าสนใจ ติดต่อได้ครับห้าร้อยบาท เหมือนจะเหลือเล่มเดียวนะตัวเนี้ย <laughs> ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับตอนแรกเอามาก็มาเป็นโหลอะนะปรากฏว่าผู้คนก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นรีวิวนานแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ งานพับสปริงตรงนะครับอัปเดตให้นิดหน่อยจะว่าพับสปริงตรงก็ไม่เชิงนะครับ เป็นงาน ไมโครเทคนะครับผมนะ อ่ะลองดูครับ ที่พร้อมให้บริการนะตัวแปดร้อยนะครับเหลือตอนนี้เนี่ยทั้งคลังสินค้าผมน่าจะเหลือไม่ถึงห้าเล่มแล้วนะครับผม น่าจะหมดแล้วแล้วหมดล็อตนี้ก็เอวังก็มีด้วยประกาศราชนีแล้วผมไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วนะไม่ได้นำเข้ามาแล้วครับเพราะว่าในรายการผลิตเนี่ยเขาเหมือนจะมีการควบคุมไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะใช้เล่มนี้เนี่ยก็ขอคนที่เอ่อเขาเรียกว่า ต้องให้เป็นคนที่ใช้งานเก่งประมาณหนึ่งเลยครับผม เนี่ยนะ อ่ะลองดูครับตัวนี้เป็นสีออกเทาๆออกน้ำตาลน้ำตาลดำๆนะครับผมเนี่ยนะใบจะเป็นสีเทา ครับก็ถ้าสนใจแนวๆนี้ก็จัดได้นะครับแปดร้อยบาทครับเหลือไม่เยอะแล้วเหลือนิดหน่อย เวลาจะเก็บก็แบบนี้เลยครับดึงกลับมา มีระบบ safety ก็คือถ้ามันโดนกล่องหรือว่ามีวัตถุอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันจะมันจะงอลงนะครับหมายถึงว่ามันจะหดลงเนาะแต่ว่ามันจะมีอาจจะมีแผลบ้างเล็กน้อยแต่มันจะไม่เต็มกำลังเพราะถ้าเกิดมันเต็มกำลังเนี่ย มันเข้าลึกแน่ๆนะครับผมก็ตัวนี้มีให้บริการอยู่หนึ่งเล่มนะครับวันนี้มาอัปเดตเบาๆนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวยังไงถ้าสนใจรุ่นไหนอะไรยังไงเดี๋ยวให้น้องไลฟ์สดนะครับวันนี้น้องแพรก็น่าจะขึ้นนะ ก็ให้น้องไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวได้โชว์กันนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมหรือว่างานพวกประเภทซามูไรก็มีให้บริการนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเนาะอ่ะ เทาดำอันนี้เหมือนกันไหมเนี่ยน่าจะเหมือนกันนะเหลือเท่านี้แล้วมั้งเนี่ยเพอเผลอ ไม่ได้อัปเดตเข้ามาเลยครับผมนะ ไอ้เทาดำนะเมื่อกี้น้ำตาลดำไอ้เทาดำนะครับนี่นะเทาดำแบบนี้ ก็สวยหรูหราเหมือนกันนะครับเนี่ยหรูหราเหมือนกันนะครับเปิดคมแล้วด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะก็อย่างบอกที่ไปว่ารายการนี้เนี่ยมันจะเน้นเรื่องของความแหลมคมนะครับไม่ค่อยได้เน้นเรื่องของความคม ใบมีดด้านล่างเท่าไหร่แต่ว่าความแหลมคมนะอยู่บริเวณปลายนั่นเองนะครับผมเนี่ยเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับผมร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับก็ท่านใดสนใจ งานมีดแบบไหนก็ตามแต่นะครับผมสามารถติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยนะครับยินดีให้บริการเนาะชำระที่ปลายทางก็ได้ครับหรือจะโอนเงินก็ได้ นะได้ทั้งหมดครับปกติแล้วจัดส่งเนี่ยถ้านับจากวันที่ส่งครับไม่เกินสามวันได้รับสินค้านะครับพี่ๆหรืออาจจะเร็วกว่านั้นด้วยบางทีสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ของแล้วเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆจะรับแล้วถ้าเกิดว่ามันเกินสามวันเป็นต้นไปเนี่ยแสดงว่าผิดปกติแล้วนะครับผมต้องติดต่อทางร้านแล้วนะเพราะปกติจะไม่เกินสามวันได้รับนะครับสินค้านะครับเนาะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ